สวัสดีครับผม กลับมาพบมาปอกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีวันหยุดครับพี่น้องทุกท่าน มื้อนี้ก็มาอัปเดต แม่เยียริมคลองกับทายาท เจ้าเทาเล็กครับ ก็สรุปแล้ว ได้ทั้งหมด เจ็ดตัวครับผมนี่ มี น้ำตาลแดงสามตัว สีดำสองตัวแล้วก็ สีเทาครับ สีเทาอีกสองตัว ทั้งหมดเจ็ดตัวครับผม ทายาทเจ้าเทาเล็ก ได้ สีเทาๆ ได้สีเทาๆมา สองตัว เป็นเทาแลมโบ้ครับผม นี่ก็ได้นำ ออกจากห้างแล้วก็เอาลงมาให้ แม่เพิ่นได้ดูแลข้างล่างครับ สวยๆชุดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เทาแลมโบ้มาแล้วครับ สองตัว กับดำทมิฬ ลูกไก่อายุสามวันแล้วครับ มื้อนี้ก็ครบวันที่สาม นี่ครับ ตัวพ่อครับ เจ้า เทาเล็กครับ ก็ ช่วงนี้ก็ต้องคอยสังเกตเบิ่งครับว่า ให้เพิ่นอยู่นำพ่อแล้ว พ่อสิมีอาการจิกลูกบ่หรือจั่งใดครับถ้ามีอาการจิกลูกก็อาจจะต้องแยกครับ แต่หลังจากเท่าที่สังเกตเบิ่ง ตอนเอาลงมานี่ก็ เอาลงมาเมื่อวานนี่ครับ เอาลงมาเมื่อวานก็ ยังบ่มี ทีท่าว่าจะจิกลูกครับ แต่แม่เพิ่นก็ค่อนข้างจะ หวงจักหน่อยครับ ธรรมดาเนาะครับเออพอดูพอดูพอดู พอดูพอดูพอดูหน่อยพอดูหน่อย มามามาพอดูหน่อย นี่ นี่ครับ เทาแลมโบ้ครับ สองตัว เออ พอดู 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 ไม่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 ห่วง ไม่ห่วง พอดู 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 เออ นี่นะครับ ดู สีสันลวดลายของแม่ครับ สวยงามครับ ขนสร้อยแผงคอ นี่ครับ ลวดลายสวยๆเลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจลูกชุดนี้ก็อดใจรออีกสักพักนะครับเด้อ เดี๋ยวรอให้มันได้อายุจักหน่อยก่อนครับ สักเดือนสองเดือนก็เดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งให้ครับผม สำหรับทายาทแม่เยียร์ริมคลองกับเจ้าเทาเล็กครับผม ก็เดี๋ยวรอเช็คเบิ่งว่าจะได้ตัวผู้จักตัวตัวเมียจักตัวครับ สำหรับลูกชุดนี้ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นอีกรอบนึงแล้วครับ แล้วก็ไก่ออกช่วงนี้ก็อาจจะมีผลแหน่จักหน่อย ผมก็บ่ได้เอาขึ้นไปยืนกรงนะครับ สำหรับลูกไก่ที่ออกมาก็จะให้เพิ่นอยู่ในพื้นดินซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็อาจจะช่วยให้เขาได้มีพื้นที่แล่นแล้วก็ผมว่าน่าจะแข็งแรงดีขึ้นครับ แข็งแรงกว่ายืนกรงเลี้ยง แต่ว่ามันก็แล้วแต่พื้นที่แหละครับว่าเพิ่นส่วนตัวผมก็เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบง่ายๆครับ ให้เพิ่นดูแลลูกเพิ่นไปก็เอาข้าวเอาน้ำอิหยังไว้ให้ โดยประมาณแค่นี้ครับ ก็เลี้ยงแบบบ้านบ้านบ่ได้อาจจะบ่ได้ พิถีพิถันหรืออาจจะบ่ได้ แยกเป็นสัดเป็นส่วน ให้มันดีกว่านี้ครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดแล้วก็ ด้วย การดูแลหรือหยัง มันก็มีเวลาจำกัดครับ ช่วงเช้า เอาข้าวเอาน้ำมาให้ แล้วก็ไปทำงานกลับมาตอนเย็นก็มาเบิ่งแล้วก็ เอาข้าวเอาน้ำมาให้อีกรอบครับ ช่วงระหว่างกลางวันนี่ก็บ่มีผู้ดูแล ก็ถือว่า เสี่ยงอยู่จักหน่อยครับเสี่ยงอาจจะ โดนพ่อไก่จิกหรือหยังจั่งซี้ครับ เพราะว่าก็ถือว่า บ่ได้ มีเวลาหลายแต่ว่าก็เลี้ยงด้วยใจรักก็ ปล่อยแบบกึ่งธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่ครับเพื่อให้ แม่เพิ่นพา หากินอาหาร เอง อาจจะแข็งแรงกว่ากันครับอาจจะแข็งแรงโดยธรรมชาติเพิ่นสร้างมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาอัปเดต ความเคลื่อนไหว ทายาทตัวน้อย ให้พี่ให้น้องเราได้รับชมกันครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเราที่ติดตามรับชมแล้วก็ ให้ความสนใจ สำหรับลูกชุดนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ